ทำไรวัด
ไล่เช็ควงจร
เช็คยังไงอ่ะ อันนี้เรียกอะไร
อันนี้เรียกไดโอด
อืม ปกติไหม
เนี้ยปกติ
อ่ะ อันไหนอีก
อันนี้
อ่า
R
ปกติไหมปกติอ่ะ
ปกติ
ไหนต่อ
อันนี้อ๋อ อันนี้
C
C
ปกติป่ะ
ปกติ
อ่ะ ไปต่อ
อันนี้ auto
ออโต้วัดไง วัดสองขานี้
อ๋อ
โอเคปกติ
ปกติ
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรนะ
มอสเฟต
MOSFET
ปกติไหมปกติ
ปกติ
โอเค อ่ะอันนี้อะไร อ่ะตัวใหญ่
อันนี้ R ตัวใหญ่
โอเค
ปกติ
อ้าว แล้วทีนี้ เวลาวัดก็วัดทีละวงจรแล้วปากกาขีดไว้ ไล่เช็คเนี่ย
อันนี้เราจะวัดแผงนี้ก่อน แผงแผงนี้
ใช่ เอาปากกาขีดแล้วก็วัดตัวนี้ ถ้าไม่เสียก็ผ่าน ก็มาวัดตัวนี้ มันจะเป็นค่า รู้เรื่อง
โอเค รู้เรื่อง